สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Car Dynasty วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับหนึ่งในรถครอบครัวที่กำลังได้รับความสนใจมากที่สุด รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสถานการณ์ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองการเดินทางใกล้หรือการบรรทุกแบบจัดเต็มนี่คือ 2026 Honda BR-V รุ่นใหม่ล่าสุดที่ Honda ตั้งใจอัปเกรดทุกด้านให้ดีขึ้นกว่าเดิมแบบเห็นชัด ทั้งดีไซน์ความสบายเทคโนโลยีและความปลอดภัยเพื่อให้เป็นรถครอบครัวตัวจริงที่ตอบโจทย์ทุกบ้าน ทันทีที่คุณมองเห็น BRV 2026 จากระยะไกลจะรู้เลยว่าภาพลักษณ์ใหม่ถูกออกแบบมาให้แข็งแรงและทันสมัยกว่าเดิม กระจังหน้าโทนดำสไตล์สปอร์ตดีไซน์ใหม่ เสริมด้วยไฟหน้า LED แบบ full LED ที่มีลายเส้นเฉียบคมยิ่งเวลารถเปิดไฟตอนกลางคืนจะดูโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ชัดเจน ไฟ Daytime Running Light ถูกออกแบบให้เรียวยาวรับเข้ากับรูปทรงของกันชนหน้าอย่างลงตัว เส้นสายบนฝากระโปรงถูกปั้นให้คมชัด ให้ feel แบบ SUV จริงจังมากขึ้น ด้านข้างของตัวรถจะเห็นความบึกบึนชัดเจนมากขึ้น ฐานล้อมีความยาวเพิ่มขึ้นทำให้ภายในกว้างขึ้นโดยอัตโนมัติ เส้นตัวถังด้านข้างคมขึ้นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นทำให้ภาพรวมของรถดูมีพลังและสมดุลมากขึ้น มือจับประตูโครเมียมเพิ่มความหรูหรา ส่วนราวหลังคาด้านบนช่วยให้รถพร้อมใช้งานแบบไลฟ์สไตล์งอมากขึ้น จะใส่แร็กจักรยานหรือกล่องสัมภาระก็สะดวกและตอบโจทย์คนชอบเที่ยวแบบครอบครัวได้ดี ด้านท้ายก็เป็นอีกจุดที่ถูกพัฒนามาก ไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าเดิม พร้อมแถบไฟดีไซน์ที่ดูทันสมัย ถ้าคุณเปิดไฟท้ายในตอนกลางคืน มันจะให้ความรู้สึกหรูและคมเหมือนรถราคาสูงกว่า BRV หลายเท่ากันชนท้ายถูกออกแบบให้ดูกำยำขึ้น เพิ่มความมั่นใจเวลามองจากด้านหลัง เมื่อเข้ามานั่งในห้องโดยสาร BRV 2026 ก็ยิ่งทำให้รู้ว่า Honda นั้นตั้งใจพัฒนาครอบครัวคันนี้จริงๆ ภายในถูกจัดวางให้เน้นความสบายของทุกคนเบาะคนขับออกแบบใหม่ให้รองรับแผ่นหลังได้ดีขึ้น ลดความเมื่อยล้าเวลาขับนานๆส่วนแถวที่ 2 นั้นกว้างขวางจนผู้โดยสารตัวใหญ่ก็นั่งได้แบบไม่อึดอัด ช่องวางขาเยอะขึ้นแถวนั่งหลังสุดก็ถูกออกแบบให้ใช้งานจริงได้ เหมาะกับครอบครัวที่ต้องพาเด็กๆนั่งแถว 3 เป็นประจำ คอนโซลกลางถูกปรับให้ดูพรีเมียมขึ้น ใช้วัสดุที่ดูดีและทนทานหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่กว่าเดิม รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย interface ลื่นขึ้นและใช้งานง่ายมากขึ้น ปุ่มต่างๆ วางตำแหน่งดีทำให้ทุกคนใช้งานได้ไม่ต้องเรียนรู้เยอะ พอร์ตชาร์จ USB กระจายครบทั้ง 3 แถวแอร์หลังแรงและเย็นเร็วเหมาะกับอากาศร้อนของบ้านเราแบบสุดๆ ถ้าพูดถึงพื้นที่เก็บของ BRV 2026 นั้นจัดเต็มมากพื้นที่ท้ายรถกว้างขึ้นเบาะแถว 3 พับลงได้แบบเรียบสนิททำให้บรรทุกสัมภาระได้สบายจะขนกระเป๋าเดินทางหลายใบอุปกรณ์แคมปิ้งหรือของใช้ในงานธุรกิจก็สามารถทำได้ทั้งหมดเป็นรถที่พร้อมลุยจริงในทุกสถานการณ์ชีวิต ทั้งทำงานและท่องเที่ยว ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร iVTEC ของ Honda ยังคงให้ความทนทานและประหยัดเชื้อเพลิงสูง แต่ครั้งนี้ถูกปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้น โดยเฉพาะตอนออกตัวและตอนเร่งแซง เกียร์ CVT ใหม่ให้ feel เนียนขึ้นเสียงเครื่องตอนเร่งเบากว่าเดิม ทำให้ความรู้สึกขณะขับนั้นสงบและมั่นใจมากขึ้น แม้จะบรรทุกผู้โดยสารเต็มทั้ง 7 ที่นั่ง BRV 2026 ก็ยังทำงานได้ดีไม่อืด ระบบกันสะเทือนก็ถูกปรับใหม่ให้การเก็บแรงกระแทกดีขึ้น เวลาขับผ่านลูกระนาดหรือถนนครุขระ BRV ใหม่ให้ความรู้สึกนิ่งและมั่นคงกว่าเดิม เสียงลมและเสียงถนนถูกเก็บในระดับดีขึ้น ส่งผลให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายตลอดการเดินทางไกล ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยคือจุดเด่นที่ BRV รุ่นนี้ทำได้ดีมากระบบ Honda Sensing ใหม่ให้ฟังก์ชันที่ช่วยผู้ขับเยอะขึ้น เช่นระบบเตือนการชนระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามคันหน้า ระบบเตือนรถตัดหน้าระบบช่วยเลี้ยวและกล้องรอบคันที่คมชัดขึ้นทำให้การขับในเมืองแคบแคบหรือจอดในซองแคบแคบง่ายขึ้นเยอะ ภาพรวมของ 2026 Honda BRV คือรถที่ถูกสร้างมาเพื่อตอบโจทย์คนต้องการความคุ้มค่าจริง ๆ ใช้ได้ทั้งทำงานใช้ได้ทั้งพาครอบครัวเที่ยวดูแลง่ายประหยัดใช้งานทุกวันก็ไม่งอแงตัวรถกว้างขึ้นนั่งสบายขึ้นเทคโนโลยีแน่นอนขึ้นดีไซน์หล่อขึ้น และมีความปลอดภัยสูงขึ้นเป็นรถที่พร้อมสำหรับทุกคนในบ้านจริง ๆ ถ้าคุณกำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งที่ลงตัวที่สุดตัวหนึ่งในปีนี้ นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Car Dynasty เพื่อไม่พลาดคลิปรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากกันในครั้งต่อไปครับ